นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ใช้ชีวิตติดดินอยู่กินง่าย ไม่วุ่นวายฟุ้งเฟ้อเห่อแสงสี รู้จักหลักพอเพียงเลี้ยงชีวี โลกใบนี้ย่อมอยู่รอดและปลอดภัย เสาเข็มที่ถูกตอกรับบ้านเรือน ตัวอาคารย่อมมั่นคงฉันใด ความพอเพียงก็เสมือนรากฐานของชีวิตฉันนั้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ หากเราใช้ชีวิตแบบพอเพียง พอดี และพอใจ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร จนทำให้เราเป็นทุกข์ ชีวิตเราก็สุขได้ ยิ่งดำเนินชีวิตในยุคโควิด-19 จะให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนและปลอดภัย ต้องรู้จักใช้อย่างพอเพียง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต ให้แก่ประสบนิกรชาวไทย ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการยึดหลักทางสายกลาง คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มตนเองได้เป็นอย่างดี ความพอเพียงในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานของการดำเนินชีวิต ดังนั้นการพึ่งคนอื่นพึ่งได้ชั่วคราว แต่ถ้าจะพึ่งยาวๆ ต้องพึ่งตนเอง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ความพอเพียงจึงสอดคล้องกับหลักทางพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าความสันโดษ พระพุทธองค์จึงตรัสไว้3ประการ คือ 1. ยะถาลาภสันโดษ คือยินดีตามที่ได้พอใจตามที่มี ตนได้สิ่งใดมา หรือเพียรหาสิ่งใดมาได้ ก็จงยินดีด้วยสิ่งนั้น เพราะความยินดีนี้เป็นความยินดีที่ปลอดภัย ความพอไม่เคยทำให้ใครเจ็บ แต่ที่เจ็บเพราะไม่ยอมพอ 2. ยะถาพลสันโดษ คือยินดีตามกำลังของตนเอง ร่างกายสู้ได้เท่าไหร่ ก็เอาเท่านั้น อย่ายอมสูญเสียสุขภาพ เพื่อทำให้ได้เงินมา แล้วต้องยอมสูญเสียเงินตรา เพื่อฟื้นฟูรักษาสุขภาพ การป้องกันนั้นดีกว่าการรักษา หากเราไม่พอใจในกำลังของตนเอง อาศัยกำลังของคนอื่น ที่เขาหามาได้โดยการคดโกงคนอื่นมา 3. ยะถาสารุปสันโดษ ยินดีตามสมควร คือยินดีตามที่เหมาะสมกับตน อันสมควรแก่ภาวะ ฐานะ แนวทางแห่งชีวิต ไม่หลงไหลไปในกิเลสแห่งความอยาก คนที่รู้จักพอ ต่อให้เอาเหล็กแท่งแข็งกระด้าง เอาเงินง้างก็ไม่อ่อน ไม่มีสั่นคลอน ด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาทั้ง3ประการนี้ ถือว่าเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถจรรโลงโลกใบนี้ให้อยู่ได้อย่างปลอดภัย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ การรู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักพอเพียง ทำให้คนเราไม่หลงใหลได้ปลื้มจนลืมตัว เศรษฐกิจในชีวิตก็งอกงาม คุณธรรมในจิตใจก็งอกเงย มีความสุข เรียกว่า ใช้เสื้อต้องให้พอหน้า ใช้ผ้าต้องให้พอผืน คือทำอะไรพอเหมาะพอควร ยามได้ก็ไม่หลง ยามลงก็ไม่เสียใจ มุ่งมั่นทำมาหากิน ยึดหลักธรรม ขยันหา รักษาดี คบกัลยาณมิตร ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม ไม่ทำตัวเหมือนที่ข้าได้ดี สังกะสีปนนาค วันนี้ถ้าเราอยากให้โลกปลอดภัย เราต้องรู้จักใช้อย่างพอเพียง ความพอเพียงช่วยกำหนดกฎเกณฑ์ใหม่ เพื่อมิให้คนหลงเพลินเดินผิดที่ ไม่ต้องตึง ไม่ต้องหย่อน ผ่อนพอดี เพียงเท่านี้ โลกปลอดภัย ไทยร่มเย็น